เอ้ย scatter เข้าฮัลโหลเข้าอะไรไวจังวะ ขอ A มา A A A อะไรก็ได้เออนั่นแหละ15,000คูณ15ฮัลโหล เฮ้ยโอ้โหเกินไปพี่ชาย โอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับผม SPY SLOT กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ มาอยู่ในของเกมโจรสลัดของค่าย PG นะฮะมา ทุนที่ 10,000นะฮะ bet ที่100ไปนะครับจะหมุนขั้นต่ำมันก็100รอบพอดีนะ หวังว่าจะแตกเด้อวันนี้พ่อแม่พี่น้องไป สวยๆงามไปสวยงาม combo หน่อยจ่ายหน่อยไม่มีอะไรเข้าเลย ไปยาวๆยาวๆหน่อยพี่แม่พี่น้อง เพิร์สคิว600จะแม่งน้อยจังวะตั้ง5แถวเด้อเอ้ย scatter เข้าฮัลโหลเข้าอะไรไวจังวะ หมุน40วินาที ไม่ถึง1นาทีเท่านั้นเองแต่สละ ไวเกินพี่ชาย แล้วก็ไม่เข้าเลยเข้ามาอย่างนี้มันจะได้อะไร ถามหน่อยดี เกมมันจะแจกเหรอเฮ้ยคิวมาคิวมาคิวมา สวย combo มา คูณ15มาต่อ คูณ15คูณ15มาขออีกได้ไหม เคมาขอ A หน่อย A A A โอ้โห A ไม่เข้าอ่ะ บวกมาแค่ 2,000 เอง กำไรมาที่1,000 กว่าบาทแล้วตอนนี้1,600นะสวยหน่อยคิวมา สวยขอค่อยๆไหมคูณ9มานั่นแหละ ขอ A มา A A A อะไรก็ได้นั่นแหละ15,000คูณ15โหล เฮ้ยโอ้โหเกินไปพี่ชาย มีราคามา A มา โอ้โห อร่อยวะ ไอ้เหี้ย มึงเดือดเกินฮัลโหล โอ้โหเกินไปจังหวะนี้ รางวัลเมกะ รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ฮัลโหล 15,000เข้าไปแล้วเท่าไหร่ 20,000 เฟสเฟ่ ไปเลย โอ้โห มีอะไรเข้าต่อไหมขออีกขอเยอะๆขอแบบหนำๆใจหน่อย2รอบ สวย เอาไปคูณหน่อยขอคูณมันถึง5ก่อน โอ้ยเนาะไม่มีอะไรเข้าเลย อะไรตอนแรกยังเดือดเลยตอนนี้มันแผ่วจังวะโอ้จบ บวกมาที่เท่าไหร่รอบนี้ 20,000 กว่าบาทนะ 23,730 เข้า free spin โอ้โห bet เรามาทุนที่ 10,000 bet 100ตอนนี้กำไรมาแล้ว 20,000เนี่ย โอ้โห 30,000 บาท ไม่กี่นาทีไงที่แม่งจังหวะแม่งเข้าเฉยเลยอ่ะ ไอเราคิดว่าเข้าโบนัสเร็วอ่ะแม่งไม่จ่ายเว้ยแม่งเสือกจ่ายเฉยเลยโคตรฟุก เดี๋ยวผมจะหมุนไปเรื่อยๆนะจนถึงเหลือ 30,000นะครับเพื่อนๆให้มันเลขกลมๆไปนะ เผื่อมันจะเด้งยอดได้อีกอ่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดีไปถ้ามันเด้งได้อีก ถ้ามันเด้งได้อีกก็ขอแค่สัก 35,000 ไปอ่ะประมาณนั้น ถ้าไม่ถึงก็พอ ประมาณนั้นดีกว่า กระตุกเชี่ยอะไรวะเนี่ยฮะกระจอกแค่หายมือถือเนี่ย ผมเล่นในมือถือนะเพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะที่มือถือมันกระตุกเป็นเพราะอะไรอ่ะ ย้อนกลับไปดูแล้วผมทำยังไงให้มันเล่นเหมือนในคอมลองไปดูเอาดินะครับ เกมบัวนั่นเอง Fortune Ox นะลองไปดู ผมจะอัดผ่านมือถือแล้วก็ตั้งพื้นหลังเอาพื้นหลังของคอมมา ไม่โดนเลยไม่ได้ไม่โดนเลยอะไรอ่ะเฮ้ยฮัลโหลเหลือ800สุดท้ายแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวดิพี่ชาย ขอหน่อย เหลือ400 420สุดท้าย อีก4ครั้ง เท่าไหร่โดนสุดท้าย ได้อยู่50เอาเบรกก่อน50สุดท้าย หมด โอ้โหหมดตูดเลย ตอนนี้เหลือ 30,000นะเพื่อนๆมากำไรมา 20,000นะปั่นไม่ถึง5นาที ก็โอเคถือว่าวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะ โอเคนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปอย่างนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดตามของช่องไว้ด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ